안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับทั้งจี้แล้วก็ตัวละครเลยนะครับผม จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีสุดๆ จัดสองจี้มาพร้อมกันเลยนะครับผมและแต่ละอย่างก็มีสิ่งใหม่หนึ่งสิ่งนะครับผมซึ่งตัวละครก็ได้แก่หนึ่งในสมาชิก Drive Dice นะครับผมก็คือน้องนาโอมิคนนี้นี่เองก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเคยนะครับผมส่วนความสามารถของน้องนาโอมินั้นก็คือเมื่อเราทำการเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือกหน้าหลังนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่เราทอยได้นะครับผมก็เป็นความสามารถของมอเตอร์ไซค์นั่นเองแล้วก็ยังมีความสามารถในการ generate marble นะครับผมโดยการทอย double เนาะได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนคืนไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็มีความสามารถในการป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถที่สองของน้องนะครับผมก็จะเป็นการป้องกันการ victory นะครับผมเมื่อศัตรูแจ้งเตือน victory เนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขังกรงศัตรูไปเลยนะครับผมอีกทั้งยังมีความสามารถในการ ติดตั้งป้าย stop นะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเราเนาะ ดูจากความสามารถ สองอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเป็นตัวละครล้มได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือความสามารถในการล้มละลายเลยน่าจะเป็นสายวิกนะครับผม อืม ไปดู costume ของน้องกันหน่อยดีกว่า costume ของน้องนะครับผมเอาก่อน costume ก็จะก็จะมีอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ยก่อน costume นะครับผมมันก็จะมี จี้ อีโว ก่อนเนาะอ่ะมาดู จี้ อีโว ก่อนนะครับผม จี้ อีโว ของน้องความสามารถก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะย้ายไปยังพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้ที่สุดภายในแถวนะครับผม อุ้ยย้ายไปเลยเหรอไม่ต้องเลือกเหรอดังนั้นน้องก็จะไม่โดนดักวาร์ปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามตั้งอยู่ที่นั่นอย่างเช่นหลุมดำน้องอาจจะมุดลงไปได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยอ่าถ้าเกิดว่ามีความสามารถนี้แล้วนะครับผมน้องจะเป็นตัวละครที่ victory ไวมากอืมแล้วก็โดนขังไว้เช่นกันเพราะว่าศัตรูก็มีการวิกช่ำนะครับ ส่วน costume ของน้องนะครับผมที่รูปลักษณ์ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับผมสิ่งที่เพิ่มมาคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผม ป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับผมก็ ไม่ตายละอ่ะมีความสามารถป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ตายละแล้วก็ยังมีความสามารถนะครับผมเมื่อเริ่มต้นคนของเรานะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวาร์ปแปดช่องนะครับผมแล้วก็ทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คต่างๆนานาได้เลย อืม ก็เป็นตัว Victory ที่ก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆ แต่การก่อสร้างแบบนี้มันจะไม่เหมือนพิวไง เพราะว่าพิวมันก่อสร้างแล้วมันก็วิกได้เลยแบบทะลุการป้องกันวิก แต่น้องอ่ะจะค่อยๆสร้างแล้วน้องก็จะโดนขังโกงนะครับผมเมื่อประกาศจะ victory เนาะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เป็นการเล่นแบบเก่านะครับผมแบบเก่ามากเลยเนาะ ลาก่อนนะครับผมน้องดาโอมิ Drive Drive นะครับผมต่อไปก็จะเป็นจี้ใหม่นะครับผมก็จะเป็นจี้ที่มีชื่อว่า น้องโดรนบอสซัมนะครับผมความสามารถของโดรนบอสซัมก็คือเมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะผุดแลนด์มาร์คตามศัตรูนะครับผมอีกทั้งยังมีความสามารถในการ create นะครับผมบล็อกบลอสซัมหรือว่าบล็อกซากุระเนาะเมื่อใครก็ตามนะครับผมทำการก่อสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผุดหน้าหลังหนึ่งช่องตรงที่ก่อสร้างนั้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือเมื่อเรานะครับผมทำการตกไปยังไม่ใช่สิ เมื่อเราทำการ ตกไปยังเมืองของเราถูกต้องนะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะได้รับ marble ของค่าก่อสร้างเมืองนั้นๆนะครับผม อ๋อเมื่อกี้ทอย double ใช่ไหมอันนี้ตกเมืองใช่ไหมอ่าไม่งงนะครับอเล็กแซง ตัววิธีการหาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการเปิดของดองได้นะครับผมสำหรับน้อง โดรนบอสซัมก็สะสมอะไรบ้างขอดูหน่อยซิ สะสมดอกกุหลาบนะครับผมทั้งหมดสิบห้าดอกแล้วเอามาแลกน้องได้เลยนะครับผม ส่วนอย่างอื่นอุ้ยนี่มันแมวอ้วนขโมยเงินนี่นาความสามารถของแมวตัวนี้นะครับผมก็คือ อ่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะตกแลนด์มาร์คของศัตรูเนาะแล้วก็จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานของเมืองนั้นนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะป้าเอ่อดึงสีออกหมายเลขสองดึงสีออกหมายเลขสอง จะไม่เหมือนกับดึงสีออกของฮิลดาเพราะว่าดึงสีออกของฮิลดามันจะมีจำนวน action อยู่ถ้าเกิดว่า action หมดมันก็จะกลายเป็นเมืองของเราทันทีนะครับผมแต่ดึงสีสองเราต้องตกเมืองเองเนาะโอเคแล้วก็มี Toy Double นะครับผมได้รับ Marble คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเรานะครับผมตกไปยังแลนด์มาร์คของเออเออเออไม่ใช่สิปาระเบิดป้ายสีตามใจฉันนี่นา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยขนาดนี้ถ้าอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้เรานั้น อัพน้องโดยการที่หาซูเปอร์คริสตัลนะครับผมจากแพ็คคริสตัลห้าร้อยเพชรอันนี้ อ่ะสะสมเศษสี่นะครับผมคริสตัลแลกซูเปอร์คริสตัลเอาซูเปอร์คริสตัลมาแลกกับน้องแมวเหมียวอ้วนขโมยเงินนะครับผมก็จะได้ซูเปอร์แมวเหมียวอ้วนขโมยเงินเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ marble หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถนะครับผมที่จะปาระเบิดตามใจฉันอีกเท่าไหร่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุ้มไหม <laughs> มันเป็นดึงสีสองอะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม ก็ข้ามข้ามไปเถอะ ส่วนจี้อื่นนะครับผมนอกจากจี้แมวเหมียวแล้วก็น้องบอสซัมนะครับผมก็จะมีตุ๊กตาจอห์นวูชีนะครับผมที่มีความสามารถในการสร้างเงานะครับผมเมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเงานี้ก็จะเหมือนกับจอห์นวูชีทุกอย่างเลยก็เพิ่มเมืองแพงขึ้นนะครับผมสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ blah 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 เมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของศัตรูนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามบรรทางแล้วก็วาร์ปกับเงานะครับผมแล้วก็เมื่อเราตกเงาของเรามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเชิญศัตรูมาแบบสุ่มที่เงาของเรานั้นหนึ่งคน เนาะที่ต่อไปเป็นโดรน อะไรชุดกันฝนหมายเลขสองนะครับผมที่มีความสามารถ create super shield ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลมีความสามารถในการ put แลนด์มาร์คตามศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นความสามารถในการยกเอ่อไม่ใช่สิความสามารถในการบัตเชอร์ปาร์ตี้นะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดรนกันฝนหมายเลขหนึ่งนะครับผมมี super shield มีผุดเมืองแล้วก็มี ยกเว้นข้ามบรรทางเมื่อตกไปยังเมืองของศัตรูนะครับผมแล้วก็ขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ที่สุดภายในแถวนะครับผมแสดงผลสองครั้ง ที่ต่อไปนะครับผมเป็นโดรนขังกงนะครับผมมีความสามารถในการ กันวาร์ปนะครับผมเมื่อศัตรูทำวาร์ปเกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายศัตรูไปยังเกาะร้างมีความสามารถในการวางป้าย stop นะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเราอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทำการตกเมืองของเราใน turn ของเรามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังกงศัตรูภายในแถวนะครับ ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมบอร์ดเมจิก นะครับผม ความสามารถก็คือเมื่อศัตรูทำการได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ put แลนด์มาร์คตามศัตรู มีความสามารถในการตกไปยังแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำ อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังกรงศัตรูภายในแถวทั้งหมดนะครับผม จบเพียงเท่านี้ส่วนด้านล่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดแพ็คห้าร้อย คริสตัลนั่นนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ได้ไอ้พวกนี้มาเอามาแลกแสง ที่ไร้สาระนะครับผม หรือว่าเราจะเอาเศษมันมาแลกเป็น ทองเจ็ดแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งแสน ดังนั้นอะไรหายากหมายเลขสี่ หายากแน่นอนนะครับผม แล้วจะหามาทำไมใช่ไหมไม่ต้องหานะครับผม จบ อุ้ย หนึ่งอันแรกได้ห้าร้อยเลยเหรอ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าเปิดมามีแค่อันเดียวอะ แบบอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าเราดวงดีอะเราจะได้เราจะเสีย เท่าไหร่มันหาสี่ใช่ไหมอ่าสี่คูณห้าร้อยก็เท่ากับ สี่ห้ายี่สิบสองพันเราจะได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ก็แสงฉ่ำนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วย อ๋อ <laughs> ลืมบอกไปเลยว่าวิธีการหาช่อดอกไม้ S นะครับผมก็คือการหาช่อดอกไม้ A ห้าดอกแล้วเอามาแลกเป็นช่อดอกไม้ S หนึ่ง หรือ สอง อันแบบสุ่ม ขอให้ดวงดีได้ สอง อันนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไม่หาเยอะ ส่วน Early Bird นะครับผมของ Drone Blossom เนาะก็จะมีถึงวันที่ ห้าทับห้า ก่อนสี่ทุ่ม บ้านเรานะครับผมแต่เที่ยงคืนบ้านเขา ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะได้ ที่อัปเกรดเป็น G Evo ซึ่ง G Evo มันจะใส่ off ได้สองอันแต่ใช้ off ได้ทีละอัน แล้วก็สลับได้ก่อนเล่นเกมนะครับผมว่าจะเล่น off ไหน เนาะ โอเคก็จะได้ off Evo ด้วยสองอันนะครับผมแบบสุ่มความสามารถนะครับผมไม่ได้มีล็อกความสามารถแต่อย่างใด จบไปแล้วนะครับผมสำหรับจี้ต่อไปเป็นตัวละครนะครับผม Dice Dice นะครับผมน้องนาโอมิเนาะถ้าเกิดว่าเราปิดนาโอมิไปแล้วนะครับผมเราก็จะได้จี้ประจำตัวของน้องมาด้วยก็คือจี้ ป้ายบรัซัมนะครับผมความสามารถก็ ก่อสร้างบอสซัมเหมือนเดิม อืมเมื่อเมื่อศัตรูทำการก่อสร้าง มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะผุดบอสซัมหน้าหลังนะครับผมหนึ่งช่องเนาะเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราได้รับค่าก่อสร้างคือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหนื่อยแล้ว <laughs> วิธีการหานะครับผมหาใหม่ยี่สิบอันนะครับผม แล้วหาได้จากแพ็คนี้ เก้าร้อย เปิดได้สามใบ ฉ่ำไหมล่ะ ฉ่ำเกิน แล้วก็มีสิทธิ์ได้ไมค์ทองคำด้วยนะครับผม Golden ไมค์เนาะเอามาแลกเป็นกล่อง แบบสุ่มนะครับผมแบบสุ่มอัญมณะอัญมณีปิติชูใจ แล้วก็อัญมณีก็เก่าเก่าดูดิ หาทำไมเนี่ยตัวเนี้ยเอามาเล่นกับตัวละครประจำเดือนได้เหรอ จะชนะตัวละครประจำเดือนจริงดิ ถามจริง เอาอะไรมาคาดหวัง เข็มขัดคาดหวัง <laughs> ตลกจังเลยนะครับผม ขอตัวไปนอนก่อนกันละกันนะครับผมเพราะว่าร่างกายถึงคิดจะกันแล้วไปที่เรียบร้อยขอทุกคนโชคดีสำหรับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ถ้าเกิดว่า save เพจได้ก็ save เพจเอาไว้ปิดตัวละครประจำเดือนโหดๆจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวใหม่ ตบหมดไม่สนลูกใคร สวัสดีครับ ชุบชุบ